สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเจ้าตัว Mi Smart Safe Box ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นตู้เซฟของ Mi นะครับผมก็เป็น accessory ของ Xiaomi เนี่ยแหละครับผมก็เป็น accessory เกี่ยวกับ Mi Home นะก็เหมาะสำหรับไว้ในบ้านนะครับเพราะว่าเจ้าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดูค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูสเปค การตั้งค่านะครับว่าการตั้งค่าของเขาเนี่ยทำยังไงแล้วก็มันดียังไงหรือมันมีข้อเสียยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยนะครับผมสำหรับกล่องที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าสภาพเนี่ยก็คือตัวนี้มันเป็นกล่องแพ็กเกจจิ้งที่เป็นกล่องส่งคือเขาไม่ได้ใส่กล่องแพ็กเกจอีกทีนึงเนาะเวลาเราได้มามันก็เลยได้มาแบบนี้นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวหน้ากล่องของเขาเลยก็จะเป็นรูปเจ้าตัวตู้เซฟนะครับผมเป็นรูปร่างของตู้เซฟเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยเนาะแกะก็ไม่ยากใครก็เปิดดูได้ฮะ นี่นะครับผมแกะออกมาเราก็จะพบกับเจ้าตัวตู้เซฟเลยนะเราก็จะพบกับเจ้าตัวกล่องอุปกรณ์แล้วกันนะฮะตัวนี้พอแกะออกมาเนี่ยเราก็จะได้ตัวฐานนะครับผมเป็นฐานของ Mi เลยนะครับผมเป็นโลโก้ Mi เลยตัวนี้จะเป็น ปุ๊กพอเวลาเราขันเข้าไปสุดๆตัวนี้มันจะดันเข้ามาตัวนี้มันจะโป่งออกนะครับตัวนี้ก็จะเอาไว้ยึดตู้เซฟไว้กับพื้นให้มาสองตัวนะก็คือมีสองตำแหน่งตัวนี้จะเป็นการยึดแบบกันขโมยนะไม่ได้ยึดแบบเพื่อเอาไว้แขวนลอยหรือว่ายึดอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันน้ำหนักมันอาจจะค่อนข้างสูงไม่เหมาะอันนี้ก็เป็น ประกาศนียบัตรนะครับผมไม่ใช่ เป็นการ์ดเพราะว่าข้างในเนี่ยเขามีกุญแจนะครับผมนี่ เอาไว้ไขตัวตู้เซฟเวลาเราลืมรหัสหรือว่าฐานหมดนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกุญแจไขซึ่งออกแบบมาได้ดูสวยนะดูเหมือนแบบตะไบเล็บเลยอะนะครับก็นี่นะฮะพอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวด้ามกุญแจอย่างนี้นะครับผมให้มาสองอันแบบนี้เลย นี่แล้วก็มีโลโก้ Mi ตรงนี้ด้วยก็ ดูสวยงามนะผมว่ากุญแจเขาดูแบบโอเคเลยเดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ค่อนข้างหนักเอาเรื่อง เดี๋ยวอันนี้จะเป็นด้านหน้าของเขาซึ่งด้านล่างเนี่ยนะฮะด้านล่างเขาจะมีรูสองรูให้ยึดปุ๊กได้นะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาไม่มียางรองอ่ะมันก็เวลาวางเราก็จะวางแบบแนบชิดไปเลย และนี้ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้าเรียบๆโล้นๆผิวตัวเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นผิวแบบ matte หยาบๆเป็นผิวทรายๆครับผมมันก็จะให้ feeling ที่ค่อนข้างจะดูดี แล้วก็ดูสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวฝาเขาเนี่ยเขาจะมีรองด้วยหนังกำมะหยี่อย่างนี้เลยนะเพื่อป้องกันแบบเออการเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะวิธีการใช้งานกดตรงนี้ก่อนตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กเราก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะมีรูไขกุญแจให้แล้วก็บิด ตัวนี้มันก็จะเปิดออกมา ข้างในเขาตรงนี้ก็จะเป็นบุกำมะหยี่ให้ตรงนี้ก็จะบุกำมะหยี่ให้แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวกันกระแทกนะด้านข้างก็ยังเป็นผิวเหล็กแต่ว่าตัวกล่องเขาบางนะเนี่ย คือเหล็กข้างในเขาก็จะบางเท่ากับตัวขอบนี้เลยตัวล็อกเขี้ยวของเขาจะเป็นแบบสองเขี้ยวแบบนี้เนี่ยนะฮะ ตรงนี้เขาจะทำเป็นระบบดันมันจะมีตะขอตะปริงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็มีปุ่มกดตรงนี้เป็นตัวค้ำเป็นตัวระบบที่เอาไว้ปลดล็อกแล้วเนี่ยตัวฝาตัวนี้มันก็จะเด้งออกมา เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันนะครับผมตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของถ่านนะครับผมนี่เราก็งัดตรงนี้ออกมา เป็นแผ่นบางๆนะเนี่ยงัดออกมา อ่านี่นะครับผมเคี่ยวตรงนี้ออกมันก็จะถอดถ่านออกมาได้อันนี้เป็นถ่าน เอ เอ สี่ก้อนเราก็ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บตำแหน่งนะครับผมนี่ลูกศรมันก็จะบอกให้ตรงกับเขี้ยวตรงนี้เราก็ใส่กลับเข้าไปตามเดิม ไม่รู้ว่าทำนี่ฮะมันก็จะมีเสียงร้องขึ้นมาก็แปลว่าระบบกำลังเริ่มสตาร์ทระบบแล้ว หลังจากที่ผมได้ใส่ตัวถ่านตรงนี้ลงไปนะครับผมก็ให้เรามาที่ตัวเครื่องเข้ามาที่บลูทูธนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เชื่อมต่อนะครับแล้วก็ไปที่บลูทูธพอเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอคำว่าดิ้งดิ้งก็น่าจะเป็นตัวเครื่องของเจ้าตัวนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อไปก่อนนะครับผมจับคู่กับเขาก่อน อ่านะครับผมแล้วก็จับคู่ ก็จะเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาแอป Mi Home เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องตัวนี้มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมมันต้องทำผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นของ Android หรือว่าของ iOS ก็ได้นะผมไม่แน่ใจแต่ว่านี่ผมใช้ Android นะครับผมอย่างแรกนะครับผมที่ผมจะบอกก็คือใครที่ซื้อเจ้าตัวตู้เซฟตัวนี้เนี่ยคือตู้เซฟตัวนี้มันเป็นตู้เซฟที่มาจากประเทศจีนเท่านั้นมีขายแค่ในเฉพาะประเทศจีนนะครับผมใครที่จะใช้งานมันเนี่ยก็คือให้มาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาไปที่ตรงนี้เห็นไหมฮะตำแหน่งที่ตั้งให้เลือกเป็นจีนแต่ภาษาเนี่ยเป็นภาษาไทยได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกเป็นภูมิภาคอื่นเนี่ยมันจะหาตัวตู้เซฟนี้ไม่เจอนะครับก็ประมาณนี้นะต่อไปเดี๋ยวเราย้อนมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ไปที่เพิ่มอุปกรณ์แล้วก็ไปที่เพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ มาที่คำว่าเซฟ นะฮะแล้วก็ไปที่ Mi Smart Safe Box ปึ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็ กดยืนยันแล้วก็กดตัวนี้นานหกวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับผม อ่านี่ครับผมจะติดติดสองครั้งเราก็เริ่มเลยตัวเครื่องก็จะเริ่มทำการเชื่อมต่อนะ ก็เดี๋ยวลองรอดูก่อนว่ามันจะได้ไม่ได้ไงนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะค่อนข้างจะงงเพราะว่าตัวภาษาของเขามันเป็นภาษาจีนมันก็เลยจะค่อนข้างยากนิดนึง ก็หลังจากที่ผมได้ทำการกดตัวนี้ ขึ้นสองครั้งมันจะให้กดตัวนี้อีกสองวิอันนี้ก็ให้ป้อนรหัสผ่านของอุปกรณ์ผู้ดูแลระบบนะครับเดี๋ยวผมป้อนก่อนนี่ครับแล้วก็เราต้องเอาตู้เซฟเนี่ยไว้ใกล้ๆกับตัวระบบนะตอนนี้ก็จะได้รหัสตัวพินมาเราก็ใส่เข้าไป แปด ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็กดโอเคอย่างนี้นะ
账号绑定成功。
เนี่ย เรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้น เราก็ตั้งไว้ว่าเป็นห้องอะไรนะครับผมอาจจะตั้งว่าห้องนอนเนาะ ห้องนอน แล้วก็กดไปเลย แล้วก็เป็น ตั้งว่า Smart Box ก็ได้ นะมันจะได้โอเคกับเรา เสร็จปุ๊บก็ถัดไปโอเคเริ่มกันเลย นี่ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตัวเครื่องนี้จะทำการเชื่อมต่อกับบลูทูธของเรานะครับผมนี่เราก็กดยอมรับ อย่างนี้ตอนนี้ตัวเครื่องก็น่าจะล็อกอยู่มั้งนี่จะเป็นการตั้งรหัสตัวเครื่องนะครับผมอันนี้คือจะตั้งได้ทั้งหมด หกถึงแปด ตัวเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองตั้งดูนะนี่ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันเป็นชื่อมั้งว่าเราจะให้เป็นชื่ออะไรเนาะก็อาจจะเป็น
เค ศาลา
key หนึ่ง key หนึ่งเนาะประมาณนี้ก็ได้ ตึ๊บ อ่ะต่อไปเนี่ยเขาจะให้สแกนลายนิ้วมือนะครับนี่ เนี่ย
请录入新指纹。
อ่ะนี่นะครับผม
请继续录入指纹不同区域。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 
สแกนเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ
请继续录入指纹不同区域。
อันนี้ก็จะเป็นการสแกนเหมือนคล้ายๆ iPhone นะก็คือสแกนหน้าแล้วก็สแกนข้างนะครับผมอันนี้ก็
请继续录入指纹不同区域。添加成功。
สแกนข้างอยู่ อ่ะเรียบร้อย แล้วก็อันนี้จะระบุนะว่าให้เราระบุว่ามือที่เราสแกนเนี่ยคือมือไหนเนี่ยนะเราก็กด แล้วก็เป็นนิ้วไหนด้วยนะครับผมเป็นนิ้วโป้ง ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะนี่ แล้วก็รอรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าตัวเครื่องแบบพิเศษเนาะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มลายนิ้วมือ หรือว่าต้องการตั้งค่าใหม่ๆพอเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยวิธีการเพิ่มลายนิ้วมือที่สองที่สามนะครับผมให้เรากดตรงนี้ แล้วก็มากดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะให้ตั้งค่าว่าเราต้องการเป็นคีย์ที่เท่าไหร่หรือเราจะตั้งเป็นของแม่ของพ่อของเราเงี้ยเราก็มาตั้งชื่อตรงนี้นะครับผมอย่างเช่นเราจะตั้งว่า mother อย่างเงี้ยนะครับเราก็กด เนี่ยนะฮะแล้วเราก็มากดบวกตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการตั้งลายนิ้วมือ
请录入新指纹。
นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำให้นะแค่บอกไว้แล้วก็กดออกก่อนแล้วก็อันที่สอง
添加失败，操作超时。
อันนี้จะเป็นการตั้ง password นะครับแค่นั้นเองพอตั้ง password เสร็จเราก็จะได้ลายนิ้วมือที่สองมาก็คืออันบนเนี่ยจะเป็นลายนิ้วมืออันล่างจะเป็นรหัสผ่านเราก็จะได้ลายนิ้วมือที่สองของ mother มา ต่อไปเดี๋ยวผมมาสอนเทคนิคการตั้งค่าพิเศษ ของเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะให้เป็นลูกเล่นพิเศษอะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยให้เรากดไปที่สามขีดด้านบน นะฮะแล้วก็มาที่บรรทัดที่สองตัวนี้นะครับนี่ กดเข้าไป เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับผมอันแรกเนี่ยจะเป็นการตั้งการแจ้งเตือนแบบสั่นแต่เนี้ยผมตั้งไว้แล้วแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนเป็นกี่นาทีกี่อะไรเนี่ยเราก็มาเลือกตรงนี้ต่อไปอันที่สองนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเสียงถ้าสมมุติเราลืมปิดตัวตู้เซฟประมาณกี่วิเนี่ยฮะสามสิบวิอย่างเงี้ยฮะตัวเครื่องก็จะร้องนะครับผมอันนี้ผมตั้งไว้ประมาณนี้เลยละกันตัวที่สามเนี่ยจะเป็นใส่ password ผิดกี่ครั้งอย่างเช่นถ้าเราใส่เกินห้าครั้งเนี่ยตัวเครื่องก็จะล็อกต้องใช้มือถือมาปลดเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็สามารถมาเลือกได้อย่างอันนี้นะคือผมตั้งไว้ให้มากสุดห้าครั้งแต่มากสุดของเขาคือสิบ maximum นะครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่ห้าละกันต่อไปตัวที่สี่ตัวนี้นะครับผมเป็นการตั้งภาษาพูดนะก็คือ ตัวเครื่องอ่ะตอนนี้มันพูดภาษาจีนถ้าเรากดเป็นอันที่สองเนี่ย ตัวเครื่องจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
Set successfully.
เห็นไหมฮะได้ยินไหมฮะ มันจะพูดเป็นภาษาภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวผมกดให้ดูอันนี้เป็นภาษาจีน
设置成功。
เห็นไหมเชื่อชิงเกิงกงอันนี้
Set successfully.
ตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นการตั้งค่ายืนยันสองครั้งอันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็จุกจิกนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ได้สอนนะครับผมสำหรับใครที่ทำเป็นหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองทำกันดูแล้วกันนะฮะตัวต่อมานะครับผมตัวที่หกนะครับผมตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าโทรศัพท์นะครับคืออันนี้ก็ยุ่งยากเหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีที่ไทยคือสามารถตั้งค่าแล้วให้แบบเหมือนเหมือนให้ระบบมันโทรมาหาเราว่ามีคนเปิดตู้เซฟอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะจุกจิกนะฮะตัวต่อมาก็คือเป็นสถานะแบตเตอรี่นะตัวนี้ไม่มีอะไรกดไม่ได้คือเป็นสถานะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของตัวเครื่องตัวนี้มันอยู่ในสถานะอะไรแต่ตอนนี้ซึ่งมันเป็นภาษาจีนนะฮะเราก็อ่านไม่ออกอาจจะต้องใช้แอปแปลภาษาอาจจะบอกว่าตอนนี้สถานะดี good อะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะเป็นภาษาจีนนะฮะตัวต่อมาก็คือจะเป็นพวก about me เป็นสถานะรหัสต่างๆของตัวเครื่องนะครับผมว่าเป็นเวอร์ชั่นอะไรแล้วก็วันผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกรุ่นอะไรตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรง่ายๆคร่าวๆน่าจะมีเท่านี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวตู้เซฟตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายเนี่ยฮะ เนี่ยกด เห็นไหมก็เปิดตู้เซฟได้แบบสบายๆเลยเห็นไหมฮะเราก็สามารถที่จะปิด เห็นไหมฮะก็ง่ายเลยนะครับหรือเราจะใช้รหัสผ่านก็ได้วิธีการใช้ก็คือเขาให้หลังมือลูบนะเพราะว่าหลังมือเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยดูดมือเราเนี่ยเพราะเราถ้าเราใช้หน้าเนี่ยมันจะเหนียวเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราใช้หลังมือเห็นไหมติดเลยพอติดปุ๊บมันมีเสียงลบหนอนหนึ่งทีเราก็พิมพ์ แล้วก็กดถูกลืม เห็นไหมใช้รหัสก็ได้ นะครับ เนี่ยดีมากเลยเนี่ยฮะสมมุติเราสแกนลายนิ้วมือสมมุติไม่ผิดผิดมันจะเป็นแดง อ่าได้มันก็จะบอกตรงนี้นะว่าเครื่องอ่ะปลดล็อกอยู่แต่ถ้าเราดันเข้าไป เนี่ยมันก็จะเขียว และอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะมีระบบ safety ในเรื่องของการยกได้นะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมยกเนี้ยอ่ะแล้วก็วาง เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับผมพอเรายกมีการยกเคลื่อนย้ายเนี่ยตัวเครื่องจะมีเสียงร้องบิ๊บบิ๊บขึ้นมา ก็คือเหมือนเป็นสัญญาณการขโมยอย่างหนึ่งนะที่จะช่วยปลอดภัยแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนมาที่ตัวเครื่องด้วยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ คือตัวเครื่องเนี่ยจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าอันนี้เครื่องเครื่องร้องเครื่องดังอ่ากดรหัสผ่านผิดอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะแจ้งเตือนหรืออันอันเนี้ยสีแดงอันเนี้ยคือเหมือนกดรหัสผ่านผิดครับแล้วก็อันบนเนี่ยก็คือเปิดปิดเปิดปิดอะไรต่างๆว่ากันมาแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับอารมณ์ว่ามีการเคลื่อนย้ายตัวเครื่องมันก็จะมีการแบบทำเป็น notification นะแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีนะที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างจะมี รายละเอียดแล้วก็มีความใส่ใจนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็พิเศษนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยวัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูดีดูสวยงามนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวเครื่องเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูหนามากนะครับผมเพราะว่าเหล็กของเขาเนี่ยจะหนาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม มิลได้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้หนาเหมือนตู้เซฟรุ่นเก่าๆที่ว่าเขาจะทำตู้เซฟที่มันหนาๆหรือไม่ก็หนาแบบกลวงๆหรือว่าหนาแบบมีการใส่ปูนเข้าไปข้างในก็มีเช่นกันนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้เองเนี่ยวัสดุเขาจะบางๆนะครับผมอาจจะเป็นอาจจะเหมาะสำหรับตู้เซฟแบบบ้านๆอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับตู้เซฟแบบเชิงธุรกิจนะครับผมเพราะว่าถ้าตู้เซฟแบบเชิงธุรกิจเนี่ยข้อหนึ่งเลยก็คือเขาจะต้องมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่หรือว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เก็บพวกทรัพย์สินที่มันค่อนข้างจะมีค่าสำหรับบริษัทหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นตู้เซฟแบบบ้านๆเนาะมันก็สามารถทำได้แล้วครับผมถ้าเราอยากให้มันค่อนข้างจะ safe หน่อยเนี่ยเราก็แค่ยึดน็อตยึดปุ๊กเพราะว่าตู้เซฟแบบนี้เนี่ยข้อหนึ่งเลยคือขนาดมันค่อนข้างเล็กนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นตู้เซฟที่มันมีปูนก็จริงเนี่ยถ้ามีขโมยเข้ามาแล้วเขายกไปได้ยังไงเขาก็ยกไปได้นะครับต่อให้เรายึดปุ๊กเข้าไปเงี้ยถ้าเขามีการงัดการแซะอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็ยกไปได้ง่ายๆเพราะว่าตู้เซฟมันเบานะครับต่อให้มันเป็นปูนเนี่ยมันหนักก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักมากอย่างตัวนี้หนักประมาณเกือบเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลได้ก็หนักอยู่นะแล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันแจ้งเตือนด้วยก็คือมันมีฟังก์ชันที่เวลาเราทำการเคลื่อนย้ายครับผมตัวเครื่องมันจะมีเสียงร้องนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะดูพิเศษเลยแล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อะไรไว้เนี่ยตัวเครื่องมันจะส่งสัญญาณไปที่มือถือของเรา มันก็ค่อนข้างจะทำให้ดูสะดวกแล้วก็ advance เหมาะสำหรับใช้ภายในบ้านนะครับหรือว่าใช้ใน ธุรกิจหรืออะไรที่มันขนาดเล็กครับผมเช่นร้านอาหารก็ได้นะครับผมที่แบบเป็นร้านขนาดเล็กเงี้ยเราไม่ได้แบบต้องการเก็บอะไรที่มันเยอะมากอย่างเช่นแบบวันวันหนึ่งเราจะมีเงินอยู่หมุนเวียนอะไม่มากแต่สิ่งสำคัญที่เรามีตู้เซฟตัวนี้เนี่ยก็คือทำให้เราอุ่นใจแล้วก็สบายใจนะครับผมแล้วก็ข้อดีของเจ้าตัวนี้เองเนี่ยมันสามารถที่จะส่งรหัสฉุกเฉินให้กับคนอื่นได้เหมือนกับว่าเวลาเราอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ใช้มือถือเนี่ย ขอรหัสผ่านพิเศษนะครับผมก็คือเป็นรหัสผ่านที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ส่งไปให้กับเพื่อนหรือว่าพนักงานที่เราต้องการให้เปิดตู้เซฟตัวนี้นะครับผมมันก็สามารถที่จะใช้งานได้ครั้งหนึ่งหลังจากที่พนักงานคนนั้นเปิดแล้วแต่ว่าไม่ยอมปิดอย่างเงี้ยระบบมันก็แจ้งเตือนกลับมาว่าเอ้ยยังมีคนยังไม่ได้ปิดการทำงานของตู้เซฟตัวนั้นเพราะงั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะดู safety ก็ลองไปใช้กันดูลองไปหาซื้อกันดูนะครับผมสำหรับตัวนี้เองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีขายที่ไทยแบบแบบ unofficial นะครับผมอาจจะต้องสั่งซื้อหรือว่า pre-order จากเมืองจีนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบดีไซน์ของเขาอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมที่ Mi Home นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ